สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับครูแนนนะคะ กับ Aksorn on learn นะคะ วันนี้เรายังคงอยู่ใน Unit 4 นะคะ เรื่องของ My Day นะคะ แต่มันจะต่อมาจากครั้งที่แล้วเด็กๆจำได้ไหมว่าหนูเรียนเรื่องอะไรกันไปนะคะ เราเรียนเรื่องของการบอกเวลาใช่ไหมคะเนาะวันนี้เราจะมาเรียนเพิ่มเติมนะคะ ในโครงสร้างประโยคคำถามที่คุณครูได้ทิ้งท้ายไว้ในคลิปก่อนนะคือ What time is it นั่นเองนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะ ลองเปิดหนังสือไปดูคู่กันเลยนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาลองฝึกให้คุ้นก่อนนะคะว่าวิคนซ้ายเนี่ยเขาถามคำถามว่า What time is it? คนถัดมาตอบว่า It's 1 o'clock อีกคนนึงก็ถามว่า What time is it? และอีกคนหนึ่งก็ตอบว่า It's 4 o'clock นะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองดูทีละประโยคฟังแล้วพูดตามด้วยนะคะ ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงภาษาอังกฤษผมพูดเลยนะ ไปค่ะ
What time is it?
It's 1 o'clock.
What time is it? It's 4 o'clock.
ได้ไหมคะ เห็นไหมคะเสียงผู้หญิงผู้ชายมันก็จะเปลี่ยนไปตามโทนขึ้นลงแล้วแต่ขอให้หนูออกให้ถูกว่า What time is it หรือ What time is it ได้หมดเลยนะคะ ขออีกทีหนึ่งนะ อีกทีหนึ่ง
What time is it?
It's 1 o'clock.
What time is it? It's 4 o'clock.
เขาพูดว่าอะไรนะ อีกทีหนึ่งมาพูดตามครูช้าๆทีละประโยคนะคะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ What อะไรคะ What time is it? It's 1 o'clock. What time is it? It's 4 o'clock. โอเคไหมคะนะก็คือการถามว่ากี่โมงแล้ว เราก็ตอบว่ากี่โมงนะคะว่าใส่ตัวเลขเข้าไปเนาะโอเค ทีนี้นะคะ ถ้าเราจะถามเวลาเนี่ยนะคะ อย่างที่ครูทิ้งท้ายไว้ในคลิปก่อนนะคือ What time is it นะคะ What time แล้วก็ is it มันคือการถามว่ากี่โมงแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นะคะ เวลาหนูใช้จะเป็นโครงสร้างนี้เลยนะคะเนาะไม่ยากไม่ยาก What's time ว่าหรือจริงๆหนูใช้อันนี้ก็ได้ เราพูดแบบนี้ก็ได้ค่ะ พูดว่า What's the time ก็ได้ค่ะ What's the time ก็จะเหมือนการถามโดย What time is it เหมือนกัน What's the time? What time is it? What the time นะคะหรือ What time is it แบบเดียวกันนะคะ ทีนี้หนูอาจจะได้ยินแบบนี้ค่ะนะคะคุณครูชอบเรื่องนี้มากเลยอยากให้เด็กๆฝึกนะคะ ก็คือเรื่องของการเชื่อมเสียงนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยในภาษาอังกฤษเขาก็จะมีการเรียกตัวนี้ว่า linking นะคะ เป็นเรียกว่า linking sound ครูแถมศัพท์ให้ linking sound คือการเชื่อมเสียงค่ะนะคะ เชื่อมยังไงอ่ะคุณครูหนูไม่เข้าใจเลย เช่นค่ะเด็กๆเห็นไหมคะคำว่า what time แล้วก็ it เห็นไหมคะเสียง e มันจะเป็น is มันมีตัว s นะคะ แล้วก็ it เวลาเชื่อมอะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นเอาตัว s ไปต่อกับ it ตรงนี้นะคะ ที่เป็น it มันก็เลยจะออกเป็น sit ใช่ไหมคะ เสียงตรงนี้นะคะ มันเลยเป็น what time is it? Is it เห็นไหมคะคุณครูจะไม่พูดว่า what time is it อย่างเงี้ยจริงไหม What time is it คุณครูไม่พูด เพราะว่าด้วยความที่มัน is พอมันจะพูด it ต่อ มันเลยเป็น what time is it? Sit sit ได้ไหมคะ มันจะเหมือน sit คล้ายๆคำว่า sit ที่แบบว่านั่งเนี่ยนะคะ What time is it แบบนี้เลยนะลูกได้ไหมทีนี้อ่ะเรามาลองดูสิว่าสมมติถ้าหนูจะเชื่อมตัวนี้บ้าง เช่น it is เห็นไหมคะ ตัวนี้เนาะพอเอาตัว t เถอะเถอะเชื่อมกับ it มันจะเป็น it is ไม่ใช่ it eat นะคะมันจะเป็น it is 3 o'clock it is 3 o'clock แบบนี้นั่นเองนะคะ ถัดไปล่ะคะ ตัวนี้สมมติว่าถ้าหนูออกเสียงนะคะเนาะเวลาตรงนี้มันควบอยู่แล้วเป็น it's ถูกไหมคะเพราะเป็นรูปย่อ it's ก็เป็น it's 6 o'clock it's 6 o'clock so เห็นไหมคะมันจะไม่ใช่ six แล้วก็ o'clock ไม่ใช่แบบนี้ มันก็เป็น it's 6 o'clock it's 6 o'clock เห็นไหมตัว x นะตัวนี้ที่มันออกเสียงเป็นกอไก่ซอโซ่เนี่ยมันจะเป็นกึแบบนี้ใช่ไหมคะมันก็เป็นนะจบด้วยเสียงกอไก่ซอโซ่แบบนี้ใช่ไหมมันจะเป็น มันก็เป็น o'clock แบบนี้นะลูกยากไหมยากไหมถัดไป seven นะ seven ขึ้นต้นด้วยตัว n ใช่ไหมมันไม่ใช่ตัวขึ้นต้น n ขอโทษ เป็นเสียง n ลงท้าย seven seven ใช่ไหมคะ It's 7 o'clock it's 7 o'clock o'clock เสียงมันจะเป็นเหมือนไม่ o'clock หรือมันจะเป็น o'clock โอเคนะคะ ได้ไหมเนาะตรงนี้ขออีกทีหนึ่งเขาเรียกว่า link อะไรลูก linking sound นะคะเป็นเสียงที่ใช้ในการเชื่อมนั่นเองนะคะเด็กๆเนาะ linking sound เนาะต่อไปนี้เวลาหนูได้ยินเนี่ยมันจะเป็นเสียงที่มันแอบเชื่อมกันแบบนี้เกือบทุกประโยคเลยนะคะ ลองสังเกตดู โอเค ทีนี้ครูสอนเพิ่มนิดนึงว่า แบบนี้ลูก ที่หนูเจอเนี่ยมันอย่างนี้ what มันตามด้วยคำนามตามครูทันป่ะ what บวกด้วยนามเนี่ยนะคะ what บวกด้วยนามเนี่ย มันคือการถามคำถามเพื่อให้มันมีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น เช่น What time is it? มันแปลว่าเฮ้ยกี่โมงแล้วนะ เวลาเท่าไหร่ หนูสามารถเปลี่ยนได้ค่ะ ตรงนี้นะอ่ะครูขออีกสีหนึ่งแล้วกันเนาะ ขอเป็นสีฟ้านะ ตรงนี้ เห็นไหมคะคำนามตรงนี้เปลี่ยนได้ลูก เปลี่ยนเป็น time เปลี่ยนเป็น color ถ้าถาม color ก็แบบว่ามันคือสีอะไรใช่ไหมคะ What animal is it? ก็แปลว่ามันคือสัตว์อะไรนั่นเองใช่ไหมคะ ตามคุณครูทันไหมดังนั้นหนูอยากถามว่ามันคืออะไรหนูก็ใช้เป็น what is it แต่หนูเอาคำนามมาคั่นก็เป็น what time is it เวลาอะไร What color is it สีอะไร What animal is it ต้องทำไมคะ สัตว์อะไร ถ้าคุณครูถามใหม่ล่ะว่าเป็นคุณครูอยากถามว่า เพลงอะไร เออ เพลงอะไร หนูเอาเพลงมาใส่ก็กลายเป็น what อะไรลูก What song is it แบบนี้ถูกไหม What song is it? นี่คือเพลงอะไรล่ะ ถูกไหมคะ เอาใหม่ อยากถามว่า เออมันคือวิชาอะไร วิชาภาษาอังกฤษเรียก subject ก็เป็น What subject it is? What subject is it? เนาะ อย่างนี้ค่ะ นะ What subject is it? แค่นี้เอง ได้ไหมคะ เนาะ หนูก็แค่เอาตัวคำนามตัวนี้เลยนะ มาใส่ มาใส่ มาใส่ตรงนี้หลัง what นะ เพื่อเป็นการถามว่า ตืดตืดอะไรนั่นเองนะสีอะไร เพลงอะไร ประธานอะไรวิชาอะไร ถูกไหมคะ สัตว์อะไร เวลาอะไร แบบนี้เลย ง่ายไหมง่ายไหมนะ เพราะฉะนั้นถ้าได้แล้วมาลองฝึกคำถามต่อเลยนะคะ มาเลยนะ พร้อมยังพร้อมยัง Are you ready? Are you ready? Yes or no? Yes or no? นะบอก no หนูไม่พร้อมกันครูต้องพร้อมนะคะนะฝึกตามครูไปเนาะจะได้ไม่ต้องไปฝึกเองที่บ้านนะคะอ้าวว่าแล้วมาเลยพร้อมกันดูนาฬิกาค่ะ ดูที่นาฬิกาดูออกไหมลูกนี่คือนาฬิกานะ มันคือ7โมงถ้าครูอยากถามว่ากี่โมงพูดยังไงลูก what อะไร What time is it? ใช่ไหม What time is it? เนาะมันคือ7โมงค่ะ เราพูดว่า It's 7 o'clock. It's 7 o'clock นะ It's 7 o'clock โอเคนะคะคำถัดไปค่ะ ช่วยครูด้วยเลยเป็น What time is it? และมันก็คือ It's 1 o'clock. It's 1 o'clock ง่ายไหมง่ายเนาะง่ายเนาะอันไหนที่ง่ายคุณครูไปเร็วแล้วกันนะ เอาล่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เราก็ต้องทำเหมือนเดิมเป็น What time is it? เก่งมาก เติม is it เข้าไปแล้วตอบว่า It's 4 o'clock. It's 4 o'clock เยี่ยมเลยค่ะ ข้อ 4 ล่ะถามเหมือนเดิมเลย What time is it?
และตอบว่า It's 11 o'clock. It's 11 o'clock นะคะ
ตัวนี้ก็คือ 11 นั่นเอง ไปดูเลขต่อไปค่ะ 9 โมงค่ะเด็กๆคะจะถามว่ากี่โมงคือ What time is it? มันคือเวลา 9 โมงพูดว่า it อะไรลูก 9 คืออะไร 9. It's 9 o'clock. It's 9 o'clock โอเคนะคะเริ่มคล่องกันเนอะเริ่มคล่องกันนะ What time is it? แล้วตอบเป็น it จุดจุดจุดใช่ไหมตัวเลขแล้วก็ o'clock ได้ไหมคะแบบนี้ พอได้ไหม What time is it? แล้วก็ it จุดจุดจุด o'clock โอเค เอาแล้วนะ ไปลองฟังกันนะ ฟังนะ พร้อมแล้วค่ะ คุณครูมีรูปมาให้นะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวลองเติมเลขให้หน่อย เออ อันนี้ยากไหมยากไหมลองดูนะ มี A มี B มี C มี D ใช่ไหมลูก มีอยู่ด้วยกัน 4 ข้อนะ เดี๋ยวหนูช่วยเติมเลข 1 2 3 4 ตามที่หนูได้ยินก่อนจะฟังเหมือนเดิม เรามาวิเคราะห์กันก่อนดีไหมนะ เราไปดูนะ เราไปดูสิว่าหุยคุณครูมันมีกี่โมงบ้างเด็กๆเห็นตรงนี้ไหมคะคุณครูใบอันเนี้ย12 12ใบแล้วนะใบแล้วนะเผื่อใครจำเลขไม่ได้นะ อันเนี้ยเลข6 ต้องมีคำว่า six จริงปะอันเนี้ยเลข 3 ต้องมีคำว่า three และอันนี้เลข 2 ต้องมีคำว่า two เอาละนะ หนูได้ยินเลขไหนก่อน ถูกไหมเช่นสมมติเปิด audio มาปุ๊บคุณครูเปิดเสียงปุ๊บ มีคำว่า it's 2 o'clock หนูเอาเลข1มาใส่ตรงนี้ เข้าใจใช่ปะได้ไหมแบบนี้เนาะคุณครูใบ้แล้วนะคุณครูใบ้แล้วนะ เอาละเอาละมาลองฟังกันดีกว่านะคะ แต่ฟังแล้วมันอาจจะยาวนิดนึงนะคะ เด็กๆลองดูนะอ้าวพร้อมแล้วไปเลยพร้อมแล้วมาค่ะมาค่ะ
Number 1. What time is it? It's 2 o'clock.
ด้วย
Number 2. What time is it? It's 6 o'clock.
ได้ยินว่า six นะคุณครูได้ยินว่า six นะ ได้ยินเหมือนกันไหมนะ number two ไปแล้วนะ number two ไปแล้วนะ ต่อไป
Number 3. What time is it? It's 3 o'clock.
คุณครูได้ยินว่า 3 o'clock 3 o'clock เตรียมตัว number four ค่ะ เลขสุดท้ายคืออะไร
Number 4. What time is it? It's 12 o'clock.
ทันไหม ทันไหม เบอร์ number four เมื่อกี้ 12 o'clock ถ้าเป็นครูนะ สมมติ อุ้ยไม่ทันอะไร คุณครูทันอันสุดท้ายก็ได้อ่ะถ้าอันสุดท้ายคุณครูใส่เลข4ว่าได้ยินว่า 12 o'clock โอเคไหมคะ ได้มาอีกทีอีกทีดีกว่า ไม่ใบ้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 นะหนูครูเขียนหมดแล้วนะไม่ใบ้อ้าวเอาใหม่ลูก ฟังอีกหนึ่งรอบเขาจะพูดว่า number one แล้วก็มีตัวเลขว่ากี่ o'clock ใช่ป่ะ number two หนูฟังดีๆนะ เมื่อไหร่ได้ number one ปุ๊บ หนูเอาเลขหนึ่งเนี่ยไปใส่ที่เป็นตัวเลขนั้น เช่นถ้าได้ยินว่า it's 2 o'clock เอาเลขหนึ่งไปใส่ที่ two แต่ถ้าหนูได้ยินว่า number one it's 6 o'clock เอาเลขหนึ่งไปใส่ที่ตัว 6 ก็คือข้อ B โอเคไหมคะอ่ะตามนี้นะ เอาใหม่นะ ฟังใหม่ๆฟังใหม่นะ โอเค number one แล้วนะ
Number 1. What time is it? It's 2 o'clock.
2 o'clock เอาเลขหนึ่งไปใส่เลย เอาเลขหนึ่งไปใส่ที่มี two
Number 2. What time is it? It's 6 o'clock.
six เอาเลขสองไปใส่ที่ six
Number 3. What time is it? It's 3 o'clock.
3 o'clock เอาเลขสามไปใส่ที่ three ค่ะ three สุดท้ายแล้ว
Number 4. What time is it? It's 12 o'clock.
It's 12 o'clock ใช่ไหมคะจากตรงนี้เนี่ยนะคะที่หนูได้ยินคือเขาพูดแบบนี้เลยเดี๋ยวครูขอเคลียร์หน้าจอแวบนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะก็คือเขาเนี่ยบอกว่าอะไรคะ number one, what time is it ถูกไหม number one, what time is it? It's 2 o'clock ดังนั้นตรงไหนที่มีเลข2นะคะใครที่เป็น2นาฬิกานะคะหนูเอาไปใส่เลข1 Number two, what time is it? It's 6 o'clock นะข้อ2ก็คือ6 Number three, what time is it? It's 3 o'clock นะก็คือ 3 ได้ไหมฮะเรา 2 6 3 นะคะแล้วก็ number four, what time is it? It's 12 o'clock นะฮะ2 6 3 12ตามนี้เลยหรือเปล่าอ้าวเช็คค่ะ ถูกต้องไหมคะtwo is 2 o'clock ถัดไปคือ 6 6 o'clock 3 o'clock และสุดท้ายก็คือ 12 o'clock โอเคไหมคะเนาะอันนี้ไม่ยากนะใช่ไหมลูกเนาะในสคริปต์ก็ตรงกับเสียงเลยนะคะโอเค ทีนี้นะคะเด็กๆฟังไปแล้วเนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วเรามาลองฝึกพูดกันอีกนิดนึงกันลืมนะคะเดี๋ยวไปเล่นกับเพื่อนนะไปลองฝึกกันพร้อมแล้วนะคะเราจะถามเวลาอันนี้คุณครูไปเร็วนิดนึงนะแต่พูดตามครูด้วยเพราะว่าในบทที่แล้วเนี่ยนะคะในคลิปที่แล้วเนี่ยหนูก็ได้ฝึกพูดไปแล้วนะคะในคลิปนี้ฝึกอีกทีจะได้แม่นๆพร้อมแล้วถามว่ากี่โมงแล้วพูดว่า What time is it? พูดตามครูค่ะทั้งห้องเลยพร้อมกัน1 2 3ไม่ชัดเลยขออีกที What time is it? ดังกว่านี้ค่ะ What time is it? เก่งมากดูตัวเลขให้ครูหน่อยแล้วดูที่ตัวเลขในนาฬิกาลูกรูปปูเป็นกี่โมงคะเด็กๆคะกี่โมงคะลูกเนี่ยกี่โมง5ใช่ไหมภาษาอังกฤษเรียก five ดังนั้นพูดว่า it's 5 o'clock. It's 5 o'clock เยี่ยมเลยค่ะอ้าวไปดูรูปที่2ถามคำถามว่าอะไรทุกคนเก่งมากเลย What time is it? What time is it? พูดตามครูด้วยแล้ว What time is it? กี่โมงนะลูกกี่โมงนะกี่โมงนะ10โมงพูดว่า it's 10 o'clock พูดตามค่ะ It's 10 o'clock อีกที It's 10 o'clock เอาไปต่อถามเหมือนเดิมกี่โมงแล้วจ้าว่า What time is it? What time is it? พูดตามนะจ๊ะ What time is it? อีกที What time is it? กี่โมงนะลูกนี่กี่โมงกี่โมง8โมงพูดว่า It's 8 o'clock. It's 8 o'clock อีกที It's 8 o'clock เอออ้าว12บ้างเหมือนเดิมถามเหมือนเดิมเป๊ะเลยกี่โมงแล้ว What time is it? พูดเลย What time is it? อีกที What time is it? 12ค่ะ It's 12 o'clock. It's 12 o'clock อีกทีค่ะ It's 12 o'clock โอเคนะคะกี่โมงนะนี้ 2อ่ะสลับกันหน่อยสลับกันหน่อยแล้วอ้าวคนที่อยู่ฝั่งซ้ายค่ะ ฝั่งซ้ายจับคู่จับคู่กันจับคู่กันใครอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนเดิมค่ะ พูดตามครูเลย What time is it? อ่ะฝั่งขวาค่ะ จับคู่กันลองมาตอบว่า It's 2 o'clock. It's 2 o'clock. What time และ is it นะคะแปลว่ากี่โมง เราก็ตอบให้ถูกต้องว่า it's ตัวเลขและ o'clock นะคะโอเคนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะบทนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เราเรียนไปนะคะครูก็ย้ำไปแล้วนะจำได้ไหมก็คือ what time is it แต่อย่าลืมครูสอนตรงนี้เพิ่มไปด้วยจำได้ป่ะครูบอกว่าตัวนี้หนูสามารถเปลี่ยนได้ครูทวนให้นิดหนึ่งหนูจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นคำนาม ใช่ไหมคะ ตรงนี้จะเป็นคำนาม เช่น หนูจะบอกว่า อุ๊ยจำได้ไหมที่ครูบอกว่าสีอะไร หนูเปลี่ยนตรงนี้เป็น what color is it เพลงอะไร what song it is ถูกไหมคะ อาหารอะไร what food it is แบบนี้ โอเคปะเราก็ตอบตามความจริงนะคะ แต่ถ้าในบทที่เราเรียนเรื่องของเวลาก็เป็น what time is it? What time is it? แล้วหนูก็ตอบแบบนี้ It's ตามด้วยเวลาแล้วก็ o'clock ในส่วนของคำว่า o'clock นะลูกตรงนี้นะคะ เวลาหนูใส่เข้าไปเนี่ยก็จะแบบว่าตรงถูกไหมคะ ที่ครูบอกว่าเข็มยาวจะไปชี้ที่เลข 12 นะคะ เช่นสมมติหนูพูดเป็นเวลาตรงนี้ใส่เป็นเลข 8 มันก็จะบอกว่า 8 นาฬิกาตรงหรือ 8 โมงตรงที่เราเรียกกัน หรือสมมติคุณครูเปลี่ยนเป็น 11 เป็น 11 ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 11 โมงตรงนะคะ หรือ 11 นาฬิกาตรงนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าหนูอยากจะใส่ให้มันชัดเจนเพิ่มขึ้นไปนะ เช่นแบบคุณหนูอยากบอกว่าเป็น 8 โมงเช้าหรือว่าเป็นตอน 2 ทุ่มใช่ไหมคะ อย่างที่คุณครูเคยสอนเลยก็คือหนูใส่การบอกเวลาเพิ่มเข้าไปนิดนึง ก่อนที่จะจุด full stop ตรงนี้นะคะ หนูก็เติมเป็นคำว่า in the morning ถูกไหมลูก in the morning แบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็น in the afternoon ในตอนกลางวันลูกนะคะ หรือว่าถ้ามันไปตกอยู่ตอนเย็นแล้วก็เป็น in the evening ก็ได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าใน morning ก็คือก่อนตอนเที่ยงอะลูกนะ ถ้าเป็น in the afternoon ก็จะเป็นช่วงหลังเที่ยงจนถึง5โมงเกือบ6โมงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ in the evening ก็นับ6โมงขึ้นไปนะคะ เช่น6โมงทุ่มหนึ่ง2ทุ่ม3ทุ่มแบบนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเป็นสมมุติหนูจะบอกว่า it's 8 o'clock in the morning ก็แปลว่า8โมงเช้าถูกไหมคะ It's 8 o'clock in the evening นะคะ ก็แปลว่าตอน2ทุ่มนั่นเองแบบนี้นะลูก ได้ไหมคะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องจำให้ได้จากบทนี้นั่นเองเนาะ อย่าลืมไปทบทวนนะคะ จะอยู่ในหนังสือที่หน้า 91-93 นะคะ ไปลองดูว่าเขามีนาฬิกาให้เราวาดไหม ใส่เข็มหรือเปล่า ระบายสีไหม หรือว่าฝึกพูดนะคะ ก็คือ what time is it และ is ตามด้วยตัวเลขแล้วก็ o'clock นั่นเองนะคะ อย่าลืมจุด full stop ด้วย แต่ก่อนจุด full stop ถ้าอยากบอกเวลาว่าเป็นช่วงไหนก็ใส่เป็น
In the morning.
in the afternoon หรือ in the evening นั่นเองนะคะเด็กๆอย่าลืมไปฝึกนะคะ ไปลองฝึกพูดกับเพื่อน ไปลองใช้ดูกับที่บ้านก็ได้ ฝึกเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ว่า ตอนนี้กี่โมงแล้วแอบสลับกันนะคะ take turn play role กันว่า แม่คะ What time is it? กี่โมงแล้วนะลองให้คุณแม่ลองช่วยตอบด้วย หรือให้คุณแม่ถามว่า What time is it? แล้วเราก็ตอบว่า it's ตัวเลขแล้วก็ตามด้วย o'clock นั่นเองนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ ภาษาอังกฤษยิ่งฝึกยิ่งเก่งเนาะอ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปหน้านะคะ ว่าคุณครูจะเอาเรื่องอะไรมาสอนเพิ่มเติมนะคะ วันนี้คุณครูหมดเวลาแล้วนะคะ อย่าลืมไปฝึกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคุณครูลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education